อ้าวเอาละทีนี้ก็มาดูข่าวคราวกันบ้าง ดูข่าวพวทก่อนกันละกันข่าวพวทเรานะ ข่าวพวททันเหตุการณ์ของเรานะ อ่าสวิตได้ไหมมาแล้วยี่สิบสองเมษายนหกสี่ นะเราก็ช่วยกันปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษเหมือนเดิมนะโอ้มีอะไรที่แปลงเมตตาเราก็ไปเอาต้นกล้าหลายอย่างนะเอาต้นกล้าโอ้ผักสลัดบ้างผักอะไรบ้างเนาะนะมีอะไรเมื่อวานปลูกอะไรกันบ้างอะนะปลูก อะไรนะ มะฮุงมะฮุง นะมะละกอมะละกอ นะ ทางเมตตานี่ก็เพาะต้นกล้าหลายอย่าง นะผักกาดนกด้วยนะ เออแล้วก็เอาหลายอย่างนะมะเขือด้วยอะไรด้วยนะไปปลูกกันที่วิริยะ เอาต้นกล้าจากแปลงเมตตาไปปลูกที่วิริยะกันนะโอ้นี่แหละทำไปทุกวันแหละ นะมีแหนแดงมาชงแปลงนะปลูกพืชที่มันต้องการปุ๋ยมากหน่อย ส่วนพืชที่แข็งแรงแข็งแรงเราก็เอาอินทรีย์วัตถุอื่นๆทั่วไปนะ เอาอินทรีย์วัตถุอื่นๆทั่วไป นะ ขุดหลุมแล้วก็ปลูกได้เลยอย่างมะละกอเงี้ย ก็เอาพืชเอาอะไรนะ พืชสดพืชแห้งแถวนั้นแหละนะ ใบไม้กิ่งไม้สดแห้งนั่นแหละปลูกกัน อันนี้ก็ใส่แหนเข้าไปชงดินเข้าไปปลูกอันนี้ผักอะไรนะผักนี้ผักสลัดเนาะ ผักสลัด สลัดอะไรก็ไม่รู้ ฮะสลัดคอสเหรอ ช่วยกันปลูกสลัดคอสนะ แล้วก็ปลูกอื่นๆอีกนะปลูกมะเขือปลูก มะละกออย่างนี้เป็นต้นนะ ปลูก ผักผักกาดนกด้วย นะ ก็ ใช้อินทรีย์วัตถุที่มีช่วยกันปลูกช่วยกันทำอ่าอันนี้เรียนกายวิภาคศาสตร์สรีระวิทยานะอ่าป้าหมอกันดานะจะเรียกป้าหรือเรียกพี่ดีเนาะ พี่หมอกันดาก็ได้เอา นะ นะเรียกพี่หมอกันดาไปเรียกป้าหมอรัตเลย นะเลยเนอะนะมันรู้สึกไม่ค่อยเท่าเทียมแต่ก็ไปเรียกพี่บน ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะเออเรียกไปเรียกมาเอ๊ะทำไมเนาะมันก็เหตุปัจจัยแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะเออเรียกพี่บนเรียกพี่สุวรรณ อะไรเงี้ยนะ <laughs> อายุหกสิบขึ้นทั้งนั้นนะเราก็เรียกป้าป้าอ่ะเรียกอะไรก็ได้นะใครจะเรียกอะไรก็เรียกเนาะ เรียกตามสมควรกันแล้วกันอ่าของเราก็มีป้าหมอกันดานะเป็นครูที่สอนกายวิภาคศาสตร์นะ กายกายวิภาคศาสตร์นะก็ป้าหมอกันดาก็ช่วยสอนนะอ้าวข้ามมาก็พบกับเด็กวิชารามนะ พบกับเด็กวิชารามโอ้สนุกสนานกันเมื่อคืนนี้โอ้โหสนุกกันนะ นักเรียนวิชารามเราก็ก้าวหน้านะก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมนะก้าวหน้าในการปฏิบัติศีลนะแต่ละ คนแต่ละคนก็ดีนะเออเริ่มเห็นกิเลสเห็นทุกข์เห็นกิเลสเห็นวิบากร้ายนะแล้วก็ภาคเพียรสู้กิเลสไปเป็นลำดับลำดับนะก็น่าชื่นใจนะ น่าชื่นใจนักเรียนวิชารามเราใช้ได้นะ ถือว่าดีนะแต่ละคนแต่ละคนเอออาจารย์ก็ ชื่นใจกับนักเรียนเรานะมีครูไปร่วมเรียนรู้ร่วมให้กำลังใจร่วมเรียนรู้ด้วยครูกับผู้ปกครองนะอย่างนี้แหละดีการศึกษาเราก็ก้าวหน้าไป เป็นลำดับลำดับ นะ อ้าวอันนี้ radish นะ radish เนี่ยมาก็เป็น ที่แปลงทำดีนะเด็กนักเรียนวิชารามเราได้นี่ปลูกโอ้ได้ผลไม่น่าเชื่อนะได้ผลดีเออเขาก็ดีใจกันนะดีเอาเอาดีดีโอ้ยไม่น่าเชื่อปลูกได้ปลูกได้ <laughs> radish นะเออปลูกได้พืชเมืองหนาว นะ เนี่ยกินดีนะกินหัวมันได้กินใบก็ได้กินหัวก็ได้นะ เขาปลูกก็พอเป็นไปได้ใช้ได้อ้าวภาคเพียรทำไปปลูกเข้าไปนะอะไรปลูกได้ปลูกเข้าไปเลยอืมอันนี้ผลผลิตบ้านจิตอาสาเราป้าแดง ยู เอส เอ นะเนี่ยป้าแดง ยู เอส เอ อ้าว นะมีพืชพันธุ์ธัญญาหารเหมือนคะน้ามึงเนี่ยนะ คะน้าโอ้โหอเมริกานี่ใหญ่จริงๆเลยนะที่ อยู่อเมริกานู่นนะเนี่ย <laughs> ต้นใบ โอ้โหใบผักโตเชียวนะอ้าวยินดีด้วยอนุโมทนาด้วยนะก็จะได้ มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ที่ปลอดภัยนะเป็นประโยชน์ต่อตนเองแล้วก็ได้เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่น นะก็มีคุณค่ามีประโยชน์ เนี่ยจิตอาสาเราแต่ละ บ้านแต่ละบ้านนะแต่ละศูนย์แต่ละบ้านก็ช่วยกันทำไปเราก็เป็นที่พึ่งของพวกเรา นะจะได้อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขกันนะช่วยกันปลูกช่วยกันทำดีละเราได้เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่น